สวัสดีครับผมเป็นน้องครับวันนี้อยู่กับหนุ่มอั๋นพาเลาะครับ ผมสิพาไปเบิ่งห้างต่อครับบ่รู้มันเกิดอิหยังขึ้น แม่มันออกมานอกห้างเต็มเลยครับ ไปชมครับ พี่น้องครับ ผมเอาต่อมาเลี้ยงไว้ ได้2 เดือนสิ3 เดือนแล้วครับ สองห้างที่ผมเลี้ยงไว้อยู่เล้า แต่ว่าพฤติกรรม แม่เขานะครับ ออกมาอยู่นอกห้าง นี่ครับ ออกมาอยู่นอกห้างแบบนี้นะครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันหมายความว่าไงครับ ผมว่าถ้าบ่ฮ้าง ถ้าบ่ถอดฮ้างนี่ก็น่าจะ ผมก็บ่เคยเห็นครับ ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ แม่เขาได้ออกมานอกห้างเบิดตอนนี้ บ่มีแมวหากินนะครับ พี่น้องครับ มันมีสองห้างนะครับ ห้าง ผมไว้สองห้าง ห้างนี้ใหญ่ครับ ห้างนี้ใหญ่ ตอนเอามาเนี่ยครับห้างซ้ำกันเด้ครับ ห้างนี้ใหญ่แม่ออกเขาแม่งานหลายครับ มีขี้โกไต่ห้างครับเราต้องถอยกันครับ เพื่อที่แม่เขาออกมา นี่ครับห้างหนึ่งผมจะไปฝั่งนี้นะครับ อีกห้างหนึ่งสิอยู่ฝั่งนั้น ไปเล่าครับ แต่ผมบ่เข้าใจว่าห้างนี้แม่เขาออกมาทางนอกหลายๆสิ เขากำลังประชุมกันครับเนี่ย สิฮ้างหรือสิอยู่ดีเขาว่า ผมว่าน่าจะ ทิ้งห้างครับน่าจะฮ้าง พี่น้องครับ ผู้ใดมีความรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเนี่ยครับผมก็บ่ มีความรู้ด้านนี้ไหมแต่ว่าผมว่าน่าจะถอดห้างน่าจะฮ้าง แม่เริ่มจะบ่หากินครับแม่งานเริ่มจะบ่ แต่ว่าห้างนี้ แม่งานหลายครับห้างนี้ ห้างนี้ใหญ่แล้ว แม่งานออกตลอดครับแม่งาน นี่แหละครับ ผู้ใดมี ประสบการณ์ในการเลี้ยงต่อหลายๆนะครับ มีความรู้ครับ คอมเมนต์ เข้ามาให้ผมเบิ่งนำครับว่าผมอยากรู้คือกันว่า เขาสิถอดรังร้างหนีรึหรือ เขามีปฏิกิริยาอิหยังครับ ตอนนี้เขากำลังประชุมครับ ผมว่า น่าสิชวนกันหนีครับ บ่อยู่แล้วมื้อนี้ผมเบิ่งแล้ว ในความคิดผมนะผมว่าน่าจะบ่อยู่แล้ว ถ้าเขาย้ายรังผมก็สิเอาไปลงสแลกครับรังนี้ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรัง ฝั่งข้างทางนั้นครับ ไปเบิ่งใกล้ๆกันไปชมใกล้ๆเลยครับ นี่เด้อครับรังเขา เอามาเลี้ยงพร้อมกันเด้อครับสองรัง รังนี้ใหญ่ ตอนนี้ปากรูครับ หนารูน้อย ปากหนารูน้อย มีลูก100%ครับลูกมีตัว อ่อนนี่เต็มครับเนี่ย จั่งใดก็ เดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปก่อนครับ มื้อใดถอดผมสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ พี่น้องครับ ถ้า ผู้ใดเข้ามาชมนะครับ อาจารย์ท่านใดเข้ามาชมแล้ว รู้จักว่า พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้ มันหมายความว่าหยังก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกผมแหน่เด้อครับ ผมก็บ่มีความรู้ด้านนี้ปานใด ถ้าผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลก์กดติดตามผมนะครับ ช่องหนุ่มอั๋นพาเลาะครับ ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงนี้ สวัสดีครับ